สวัสดีครับพบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวันนี้ผมมีรถตู้ rare item ไมล์เพียง สองหมื่น แต่งแบบวัยรุ่นดูไบเจ้าของเดิมติดตั้งโช้คถุงลมปรับสูงต่ำได้ด้วยรีโมทและรีโมทคอนโทรลภายในรถยนต์ครับคันนี้ไมล์น้อยมากๆสภาพสวยมากๆเป็น rare item ที่ไม่นำเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วทำการตลาดใกล้ๆก็มาเลเซีย และต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยเครื่องยนต์ขุมพลังดีเซล สองจุดแปด เครื่องเดียวกับ Fortuner และ Revo ทำให้เป็นรถตู้ดีเซลที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งครับ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Toyota Majesty รุ่นย่อย สองจุดแปด Grand ตัวท็อปมีกล้องรอบคัน ไมล์ สองหมื่น รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยมากๆนะครับส่วนราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวผมจะพามาชมว่าเขามีฟังก์ชันอะไรและคันนี้เจ้าของใส่ลูกเล่นอะไรมาให้ ตามผมมาครับ พิเศษสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญารับประกัน สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลซ่อมศูนย์พร้อมบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคามองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาครับเรามาเริ่มต้นดูเจ้า Toyota Majesty คันนี้กันก่อนผมบอกอย่างนี้รถคันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะครับใช้คำว่าเพิ่งล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพเดิมๆของรถเป็นอย่างไรอย่างแรกเลยคือรถคันนี้เป็นรถสีดำครับรู้กันรถสีดำดูแลยากมากๆนะครับตำหนิที่เห็นตอนนี้แบบชัดๆเลยนะก็จะมีแบบร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับบริเวณเนี้ยฝากระโปรงเนี่ยนะครับผมนะแล้วก็คันนี้ก็สภาพโดยรวมสีตรงอื่นนะตากล้องตามมาขอดูสภาพสีกันก่อนเนาะ อ๋อก็ส่วนมากก็จะเป็นด้านหน้านะพวกสะเก็ดหินคราบแมลงนะครับมีบ้างด้านข้างครับ ด้านข้างโอเคนะ ก็มีเล็กๆน้อยๆรอยขนแมวแล้วก็บริเวณตรงด้ามจับประตูตรงนี้ก็เหมือนแบบคนใส่เครื่องประดับอ่ะเปิดอ่ะมันก็จะมีรอยอยู่ข้างในตรงนี้เนาะ ตรงประตูไม่ค่อยมีตำหนิอะไรให้เห็นเลยนะครับขอดูใกล้ๆเลยครับ เออตรงประตูก็มีจุดๆเล็กๆเนี่ยนะ เออแต่ไม่มีแผลพวกแผลสดหรืออะไรนะครับไม่มีเลยอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อ เออทางด้านท้ายรถ ไม่มีแผลเลยนะครับท้ายรถไม่มีแผลเลย ท้ายรถไม่มีแผลเลยไม่เหมือนด้านหน้าเพราะด้านหน้าเวลาวิ่งเนาะสะเก็ดหินอะไรมันเข้าเนาะอีกฝั่งหนึ่งตากล้อง พาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน พาดูสภาพสีกันก่อน ฝั่งนี้ก็ อะไรนี่ใช่ปะ อันนี้เหมือนเป็นรอยขูดแต่ไม่เข้าถึงเนื้อนะจางๆตรงนี้ขัดก็ออก สภาพสีตรงอื่นก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมีแค่เล็กๆน้อยๆนะครับผม คือโดยรวมแล้วสีสมบูรณ์มากๆนะครับ ถ้าใครอยากได้สีเดิมก็เอาไปแบบนี้ก็ได้แต่ถ้าซีเรียส เดี๋ยวเก็บงานให้แต่จริงๆก็จะเก็บงานให้อยู่แล้วแหละไม่ต้องกังวลอ่ะเรามาดูรูปลักษณ์และฟังก์ชันกันก็เลยเลยรูปลักษณ์ของเขาดูสวยดู luxury คือคันนี้ใช้ประจำวันก็ได้ผมบอกเลยนะมันเป็นรถตู้ที่ขับง่ายมากๆขับเองได้มีคนขับรถก็ดีแล้วก็นี่นะครับการดีไซน์สวยงามขับออกงานได้สบาย รูปร่างท่าทางการขับขี่ครับคนขับขี่จะนั่งอยู่หลังล้อเนาะเนี่ยเนี่ยคือนั่งอยู่ตรงนี้ล้ออยู่ข้างหน้า feeling การขับเหมือนขับรถทั่วไปขับรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี รถกระบะรถเก๋งนะครับก็คือนั่งอยู่หลังล้อรถยนต์เพราะรถตู้บางคันก็อ่านั่งอยู่บนล้อบ้างแหละนะครับบางคันถ้ารถเมล์รถเมล์นั่งหน้าล้อลองสังเกตกันดูนะครับอันนี้นั่งอยู่หลังล้อไม่ต้องปรับตัวอะไรมากผมเคยขายมาเจสตี้ให้ พี่สาวเพื่อนตัวแค่นี้ถ้าไปดูในคลิปนะขับรถไปส่งมาเจสตี้ที่พัทยา ผู้หญิงตัวแค่นี้ ขับมาเจสตี้ได้ครับอันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้ก็เล่าตามประสบการณ์ที่พบเจอมาแล้วกันอาถัดมามาดูกันต่อกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับโซนโครเมียมเนี่ยเงาเงาใสๆหมดเลยนะ อ่ะแล้วกล้องหน้ารถจะอยู่บริเวณนี้นะครับ คือคันนี้กล้องรอบคันเนาะ ตัวท็อปจัดเต็มเบาะนวดก็มีกล้องรอบคันก็มีโหสุดยอดนะครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีไฟ daylight มาให้ไฟเลี้ยวจะอยู่บริเวณนี้นะครับผม ก็ไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับถ้าเป็นพวก หรูๆกันนี้ก็อาจจะเป็นแบบวิ่งแบบ sequential นะแต่ผมว่าไฟเลี้ยวเนี่ยเปิดก็เห็นชัดเจนแล้วเพราะมีที่กระจกมองข้างก็มีมาให้ครับเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงดูกันเลยดีกว่าครับ ไมล์สองหมื่นแปดพันนะผมบอกเลย เดี๋ยวมาดูสภาพรถไมล์สองหมื่นแปดพันกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ไมล์สองหมื่นเครื่องยนต์ใสกิ๊งเลยคุณมาดูอ่ะตากล้องให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวจะไปเร่งเครื่องให้ฟัง นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ แน่นๆ ตามสไตล์ดีเซล สภาพสวยอ่าและสำคัญที่สุดนะครับผมสำคัญกว่าอะไรใด ๆ ทั้งหมดโครงสร้างของรถยนต์ครับมาครับ เริ่มที่น็อตฝากระโปรงครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ไม่เคยแกะขันไขนะครับ แผงข้างครับตัวนี้เลย นะครับ ไม่เคยแกะขันไขนะครับ ปีกนกดูเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม สัญลักษณ์ จี ดี นะครับ อ่าไล่คานนะครับ อาร์คคมๆรูกลมๆนะครับ ชัดเจนนะฝุ่นเล็กน้อยนะครับ โอเค ดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ นี่เลยน็อตไม่แกะขันไขอาร์คคมๆข้างในนะครับน็อตไม่เคยแกะขันไขนะครับฝากระโปรงนะครับ แล้วก็นี่ คือปกติรถดีเซลอ่ะฉนวนกั้นความร้อนอ่ะมันจะไม่ค่อยสวยเพราะดีเซลมันร้อนกว่าเนาะ ร้อนกว่าเบนซิน ฉนวนสวยมากๆครับคันนี้อ่าแล้วก็นี่ครับเลเบลมอกครับ นะ อาร์คคมๆสติกเกอร์อยู่ครบนะอาร์คคมหมดนะ นี่ฝุ่นเล็กน้อยนี่อาร์คในนี้เห็นไหมลบฝุ่นออกเห็นชัดสวยๆ โครงสร้างเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเกรด เอ ใหม่ สองหมื่นแปดพัน สวยจริงครับ หาอยู่ผมบอกเลยนะครับคันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มาครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรก่อนอ่าอย่างแรกก็คือกุญแจรีโมทของรถเนาะแล้วก็จะมีรีโมท นะครับ ของโช้คถุงลมนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกที่ครับภายในตัวรถนะครับ จะเป็นสวิตช์ตัวนี้ครับไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านี่นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปั๊มลมนะครับแล้วก็นี่ปุ่มยกขึ้นยกลงนะของหน้าและหลังแยกกันครับ มาเดี๋ยวผมลองกดด้วยรีโมทดูก่อนนะครับ อ่ะมาดูกัน ก็เวลาที่เรากดนะครับ ยกหน้าขึ้นเห็นไหม แล้วก็ยกหลังขึ้น เห็นไหมปล่อยหลังลง ปล่อยหน้าลงนะครับแล้วก็ปล่อยหลังลง วัยรุ่นดูไบนะครับอยู่ที่ว่าอยากจะปรับอย่างไรเนาะ เออซึ่งบางทีแบบเราไปเที่ยวแบบเจอเนินเจออะไรเงี้ยเราจะอยากยกรถขึ้นเนาะขับทางไกลทางเรียบๆยาวๆอยากได้ยึดเกาะถนนก็เอารถลงนะครับอันนี้คือเจ้าของเดิมทำมาให้นะครับอ่ะมาดูกันต่อล้อนะครับเจ้าของเดิมไปใส่เป็นลาย วี ไอ พี มาให้เลยดอกยางอันนี้ยังเต็มอยู่นะครับดูได้เลยนี่นะครับ ล้อจะเป็นล้อขอบยี่สิบนะครับผมซีรีส์ยางจะเป็นสอง สาม ห้า สี่ ห้า แซด อาร์ ยี่สิบ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางเต็มๆใช้ต่อได้ยาวๆนะครับกระจกมองข้างก็จะยาวเป็นพิเศษนะใหญ่มากมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ใต้กระจกมองข้างจะมีกล้องนะอย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้กล้องรอบคัน T-City Camera ครับ ต่อมานะครับอ่าก็จะเป็นในส่วนนี้ครับกุญแจนะครับผมด้ามจับประตูก็จะเป็น Smart Keyless ด้วยสามารถล็อกและปลดล็อกเพียงแค่คุณมีกุญแจอยู่กับตัวนะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า ขออนุญาต สมมติลงจากรถครับ แตะ ล็อก เรียบร้อย กระจกพับ เดินมาถึงรถนะครับ เอามือไปจับด้ามจับประตูเพียงมีกุญแจอยู่กับตัวครับ ปลดล็อกหนึ่งปิดคือล็อกสองปิดคือปลดล็อก และเวลาที่ล็อกและปลดล็อก กระจกจะพับและกางให้เอง ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเดินไปไกลๆก็รู้ว่ารถล็อกหรือยัง และที่กระจกมองข้างครับ จะมี blind spot monitoring นะครับ อยู่ที่ด้านข้างตรงนี้ จะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับ เพื่อบ่งบอกว่ามีรถแซงจากมุมอับหรือไม่เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ถัดมาครับประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ กดเปิดด้วยรีโมทก็ได้ สวิตช์ด้านในก็ได้ ปิดระบบไฟฟ้าก็ได้ หรือแค่นี้ครับ อ่าและข้างในนะครับ ก็จะเป็นกัปตันซีทนะครับ เป็นเบาะ วี ไอ พี หัวเบาะเป็นมิกกี้ เบาะนี่นะครับ สภาพสวยงามมากๆ เบาะปรับไฟฟ้ามีระบบนวดเป็นระบบลุมบ้านะครับ ก็จะเป็นลมนี่แหละนะครับ เวลานั่งเดินทางไกลๆนะผมบอกเลย สบายมากๆนะครับ นั่งนวดไปตลอดทางนะครับ และแน่นอนนะครับ รถตู้พรีเมียม เอ็ม พี วี คันนี้นะครับ ใช้ในครอบครัวใช้กับผู้บริหารใช้กับผู้สูงอายุ ใช้กับใครก็ตามแต่ต้องมีความปลอดภัยแน่นอน ดูนะครับ สมมุติประตูกำลังปิดและใครก็ตามกำลังขึ้นรถลงรถครับ ดูนะครับ มาชนหน่อย ชนไม่แรงครับ ประตูหยุดแล้วนะครับ นี่คือความปลอดภัยที่เราได้มานะครับ นี่แค่นี้เลยนะครับผม โอเค ต่อที่ท้ายรถของเจ้า Majesty เลยครับ ก็ขนาดก็ความสูงเนี่ย อย่างที่บอกปรับขึ้นลงได้ข้อดีมีแน่นอน ไปเจอที่เตี้ยๆเราก็อาจจะเอารถลงได้ หรือเจอหลุมเจอเนินอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเอารถขึ้นได้ปรับตามระยะไปนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องมองหลังให้มานะครับ รวมถึงด้านใต้นะครับ ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับคันนี้อ่ามีปัดน้ำฝนนะครับ จะปัดมาจากด้านบนนะครับ ผมมีไฟเบรกดวงที่สามให้มาพร้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เปิดฝาท้ายเลยครับ โอเค โช้คฝาท้ายทำงานสมบูรณ์อ่าอย่างที่ผมแจ้งไปคันนี้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนี่ครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้เป็นพนักพิงหัวเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับ โช้คเดิมมีมาให้พร้อมอยู่ครบนะ อันนี้ผมใส่ไว้ให้ดูทางด้านท้ายรถเลย ทั้งโช้คหน้าหลังแล้วก็สปริงยังอยู่ครบนะครับ อันนี้เบาะรองคอนะครับผมก็อันนี้จะมีสองอันที่เป็นของเบาะแถวสาม ซึ่งเบาะแถวสามจะพับเก็บขึ้นไปด้านข้างครับ อ่าแล้วมาดูนี่เข้ามาเข้ามาตากล้อง เพดานสวยๆ รถสะอาดไมล์สองหมื่นแอร์แบ็กรอบคันนะครับ โครงสร้างต่อเลย น็อตฝาท้ายครับ ไม่เคยแกะคันไขมาร์คอาคมๆครับ น็อตฝาท้ายอีกฝั่งไม่เคยแกะครับ mark L คมๆครับ แล้วก็นี่นะครับ Majesty นะครับ สมมุติเราแบบพับเบาะขึ้นไปแล้วทำข้างหลังเป็นที่นอนเล่นเนาะอยากลงท้ายรถเวลาไปแคมปิ้งก็เปิดบริเวณนี้ได้เลยสะดวกมากๆนะครับ แล้วเวลาปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าใครสูงไม่ถึงก็ใช้ตัวดึงเนี่ยแหละครับ ดึงลงมานะครับตรงนี้อ่าแล้วมาดูนี่ก่อนนะดึงลงมาให้ดู อ่าคมๆนะครับ ฝาท้ายอ่าฝั่งนี้ด้วยครับ โครงสร้างเดิมๆนะสภาพสวยๆเนี่ยยาแนวเดิมๆ จิกเข้าไปเป็นรอยนะนี่ของผมนะครับ เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาไปดูสภาพและฟังก์ชันภายในตัวรถกันดีกว่าครับ ตามผมมาฮะ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Majesty ครับ พื้นที่เหลือๆกว้างขวางมากๆครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูอะไร ที่เป็นปัญหาเรื่องการเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับของ Majesty ตอนนั้นที่เขาเถียงกันนะ แล้วก็ Toyota ก็เหมือนต้องแพ้ไปในเรื่องนี้นะครับ เขาบอกว่าเบาะตัวนี้ไม่สามารถนั่งได้จริงนะ แต่นี่มีมาให้นะครับผม ก็อย่าไปโดยสารเลย นั่งข้างๆก็พอ อันนี้ทำเป็นที่วางแขนดีกว่า ได้ขับสบายๆเนาะ เนี่ยแหละครับ เบาะเจ้าปัญหาเรื่อง สิบเอ็ด ที่นั่งของเขาณช่วงเวลานั้น มา สภาพเบาะสวยมากๆ คุณดูครับ ไม่มีตำหนิเลย สภาพสวย ไมล์สองหมื่นเนาะ คอนโซลนะครับ สวยๆนะครับ เป็นหนังนะครับผม สวยๆนะครับ ตรงนี้เป็น soft ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ มีเก๊ะเก็บของนะ จะเป็นการสอดลงไปนะครับ โอเค ถัดมาดูกันต่อครับ ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ แสดงผล Navigator เชื่อมต่อมือถือได้ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยแสดงผลเป็นกล้องรอบคันมาที่หน้าจอตรงนี้ครับ ถัดมาที่แอร์ครับ แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมแอร์ด้านหลังได้ด้วย มีแอร์มีระบบ nanoe หรือระบบฟอกอากาศนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในแอร์บ้านที่เราเห็นกันนะครับ และในรถคันนี้ก็มีนะครับ ตามสไตล์รถตู้ Toyota ที่เป็นรถพรีเมียมนะครับ รถ luxury จะมีหมดเลยนะครับ ปุ่มปิด traction control มีที่วางของครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ shift เป็น manual ได้นะครับ บริเวณนี้ แล้วก็นี่ครับ ตัวปรับรถ ดูนะ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู ยกท้าย เอาท้ายลง ยกหน้า เอาหน้าลง <laughs> เหมือนสวนสนุกอะนะ แล้วก็มีปั๊มลมนะครับ นี่แรงดันลมก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มิเตอร์มีให้ดูนะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังหน้าตาคุ้นๆนะฮะตามปกติของรถเขานะครับ มาดูกัน พวงมาลัยทางด้านซ้ายนะครับ ก็ปรับภายในหน้าปัดนะ อันนี้มีมอนิเตอร์นะครับ ดูแรงดันลมยางให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ lane depart นะครับอ่าแล้วก็มี พี ซี เอส นะ Pre Collision นะ มี Blind Spot Monitor Park Sensor อาร์ ซี ที เอ นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีมาพร้อมนะครับผม ทางด้านขวานะครับ อันนี้เป็นระบบ Cruise Control นะครับผม ก็คันนี้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วย สามารถเซตได้เนาะ ขับทางไกลยาวๆ สบายมากครับ และน้ำหนักของพวงมาลัยดูนี่นะครับ นี่รถจอดอยู่กับที่ครับ มือเดียวจัดการได้สบาย การปรับขึ้นลงเข้าออกทำได้หมดเลยครับ กระจกด้านข้างเป็นออโต้นะครับ และปุ่มตรงนี้นะครับ สุดยอดเลย สุดยอดยังไงรู้ไหม เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง เวลาไปส่งลูกที่โรงเรียนเนาะ ลงฝั่งไหนก็ได้เราเปิดและปิดให้เขาพร้อมเลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดไฟ ปุ่ม park sensor นะครับ แล้วก็นี่กล้องกดขึ้นมาโชว์ได้เลย กล้องรอบคันนะครับผม สะดวกมากๆเลยนะครับ ตรงกลางด้านบนอ่ะ ก็เป็นช่องเก็บแว่นนะครับผม แล้วก็มีไฟมาให้นะครับ นี่ม่านมันแดดครับ พลาสติกยังไม่แกะ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟ ฝั่งคนขับ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟ สามารถดึงออกมาพับไปด้านข้างก็ได้ บังแดดแล้วแต่การใช้งานนะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้นี่กล้องหน้ารถของ Toyota นะครับผม ข้อดีของการที่ติดอย่างเงี้ยน่าจะไปติดที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการรับประกัน เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยอาจจะต้องหนึ่งเลย ตัดต่อสายไฟเนาะ ประกันไม่หลุดนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เขาจะเก็บสายสวยงาม อย่างอันเนี้ยมีมาพร้อมแล้วดีมากๆครับ ถัดมาไปลองครับ เบาะแถวหลังที่นั่งสบายๆ มีเบาะนวด สภาพเป็นอย่างไร และด้านหลังมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามผมมาดูครับ มาครับ เดี๋ยวผมขึ้นมานั่งเบาะแถวหลังให้ดูนะครับ คือเบาะแถวหลังสามารถเลื่อนแล้วก็พับได้นะอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนทำให้เราขึ้นไปนั่งด้านหลังได้สบายๆ คือกัปตันซีทอะนั่งแยกกันสบายๆทุกคันนะครับ แล้วก็สบายทั้งคันนะครับ แล้วก็เราก็นี่เลยนะครับ ล็อกนะครับผม อยากเลื่อนแค่ไหนนะครับ ตัวนี้เราก็เลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม สมมุติพอแล้วเราก็ดันงี้ มันก็จะล็อกระยะอยู่นี้นะครับ สมมุติเราอยากเลื่อนหลังนะครับ ขึ้นมาแล้วก็เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ อ่ะไปอีกได้ไหม ไปได้เรื่อยๆ สุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ แค่นี้แล้วก็ล็อกเลยนะครับ การก้าวขึ้นรถนะครับ ด้านข้างจะมีตัวจับเนาะ จับปุ๊บก้าวอย่างนี้ ขึ้นไปเลยนะครับ อ่ะด้านหน้าคนขับสามารถปิดประตูให้เราได้ ถ้าเราเป็นผู้บริหารเราไม่ต้องปิดเองหรอกครับ แต่ผมยังไม่มีใครนั่งหน้าปิดให้ ผมขออนุญาตปิดเองครับ นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้า สะดวกสบายมากๆนะครับ ถัดมาครับ ด้านหลังนะครับ เบาะสภาพสวยมากๆ นี่ป้ายยังอยู่ นี่ป้ายลุมบ้านะ แอร์ลุมบ้าโปรนะครับ ก็คือเขาจะมีปุ่มอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นเบาะนวดนะครับ ก็คือจะเป็นแรงลมนะครับ ขึ้นมานวดเนี่ย คุณเห็นไหม มันจะป่องๆเนี่ย แล้วก็วิ่งเห็นไหม ค่อยๆวิ่งเนี่ยนะ พองออกมาแล้ว พองออกมาแล้ว มันก็จะวิ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเดินทางเนี่ยไกลๆ หรือแบบ เอ่อ ทำงานนะครับ นั่งรถกลับบ้านหรืออะไรก็ตาม มันก็ช่วยให้เรารีแลกซ์ได้พอสมควรครับ แล้วก็ดูปุ่มตรงนี้นี่ ปุ่มปรับไฟฟ้าครับ เนาะ นี่คุณดูนี่ ที่รองต้นขาก็ปรับได้ นั่งสบายๆเลยอ่ะเนาะ โอ้เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งครับอ่าแล้วพนักวางแขนก็ตรงนี้จะมีที่วางแก้วให้มาด้วยส่วนตัว แอร์ด้านหลังครับมีระบบ auto ด้วยนะครับเราสามารถกดได้เลยเนาะมีระบบ nanoe ทั้งคันนะครับผมนี่นะช่องฟอกอากาศนี่ตรงนี้อยู่ด้านนี้นะครับอ่าแล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้เนาะอันนี้นะครับเพิ่มแรงลมได้นะครับ เห็นไหมครับ สะดวกสบายมากๆนะครับอ่ะกดเป็น auto ไว้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดู หัวเบาะมิกกี้เนี่ยข้อดีคืออะไรรู้ไหม ข้อดีคืออย่างนี้ เวลานอนทางไกลเนาะ หัวไม่พลิกคอไม่พลิกนอนไม่ตกหมอนนะครับเดินทางไกลๆยาวๆผมบอกเลยครับ สบายมากๆนะครับอ่ะ โอเคนะคุณผู้ชมพื้นที่ก็ค่อนข้างจะกว้างขวางเลยมีม่านด้านข้างให้มาด้วย เพื่อความเป็นส่วนตัวเพิ่มขึ้นมาอีกครับ สภาพเบาะทุกตัวสวยงามจริงๆอุปกรณ์ก็ให้มาครบเนาะเหลือขั้นตอนการทดลองขับมาดู feeling กันว่ารถคันนี้ feeling การขับเป็นอย่างไรสมบูรณ์หรือไม่เพราะไมล์มันแค่ สองหมื่นแปดพัน ตามผมนะครับ มาครับเดี๋ยวทดลองขับกันนะครับก่อนอื่นเลยผมให้ดูกล้องก่อนนะครับเข้าเกียร์ถอยหลัง กล้องด้านหลังชัดเจนนะครับมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องรอบคันนะครับ ไปครับเดินหน้า นี่มี Navigator นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ขึ้นลูกระนาดหน่อยนะครับ โอเค มาครับเดี๋ยวออกถนนกันนะครับ ขับง่ายครับล้ออยู่ด้านหน้าครับ นั่งอยู่หลังล้อนะครับ เนี่ยครับเร่งแซงอะไรง่ายหมดนะครับ เนี่ยแปดสิบแล้วนะครับไม่ได้กดเยอะด้วยนะครับ ขึ้นเนินสะพานครับ ลงคอสะพานนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นยูเทิร์นเกือกม้ากันนะครับ ลองเล่น cruise control กันไหมครับ อ่า เซต ไล่ขึ้นมา ผมเซตไว้ เจ็ดสิบ นะครับ เนี่ยเจอรถข้างหน้าเขาเบรกให้เองนะครับ นี่คือความปลอดภัยที่เขามอบให้มานะครับ เราก็จะเกาะไว้อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วพอเข้าไปใกล้หรือรถข้างหน้าช้าลง รถเขาก็จะทำการเบรกให้เองนะครับ นี่ ความปลอดภัยจัดเต็มนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันนะ รถใหญ่ขนาดนี้นะครับ แต่ประมาณ สิบ นิดๆนะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และช่วงนี้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย เหลือไม่ถึง สามสิบ บาท ยิ่งน่าใช้มากๆเลยนะครับ ณ ช่วงเวลานี้นะครับ มาเดี๋ยวลองไปยูเทิร์นกันนะ อ่า ระบบ lane keep นะครับ แจ้งเตือนนะครับ เนี่ย เมื่อกี้เราไปเหยียบเส้นนะครับ เนี่ย เนี่ย แจ้งเตือนนะครับ คุณเหยียบเส้นแล้วนะ ขับอยู่ในเลนนะ ต้องเรียกว่า Lane Depart Assistance สิ แอล ดี เอ เนาะ เห็นไหม อ่า นี่นะครับ แจ้งเตือนตลอดเลยนะครับ มาขึ้นสะพานยูเทิร์นกันครับ ขับง่ายอ่ะ บรรยากาศภายในรถดีด้วย ไม่สองหมื่นเอง <coughs> ขอประทานอภัยครับ พอดีเมื่อกี้รับประทานขนมจีนมาเผ็ดมากนะครับ <laughs> อ่า เข้าโค้ง มือเดียว ผมบอกแล้ว จริงๆ Majesty ผู้หญิงขับได้จริงๆนะ พวงมาลัยเขาเบานะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยตอนขับขี่อ่ะค่อนข้างดีนะครับ แล้วตัวเบาะเราสามารถยกให้มันสูงขึ้นได้ไง ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะ ผู้หญิงตัวเล็กขับได้จริงๆนะครับ ลงคอสะพานนะ รถก็สมบูรณ์ดีแหละสมรรถนะดีระบบดีทุกอย่างดีแอร์เย็น อากาศสดชื่นด้วยมีระบบ nanoe นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกันครับตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Majesty คันนี้น่าใช้ฟังก์ชันจัดเต็มเบาะนวดสบายสบายแอร์เย็นเย็นช่วงล่างดีและไมล์น้อยมากๆเพียง สองหมื่น นะครับและสำหรับลูกค้าวิสารออโต้คาร์ถ้าอยากทดลองขับเจ้า Majesty คันนี้อยากลองเข้ามานั่งพาลูกๆหลานๆครอบครัวมาทดลองนั่งเลยว่าเหมาะกับเราหรือเปล่า สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกหรือโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมคลิปผมมาจนถึงช่วงนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับหารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ